สวัสดีครับสมิธครับแนะนำทาวน์เฮาส์แฝดหนึ่งหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับเนื้อที่หลังนี้ 25 ตารางวานะครับ กว้างเลยนะครับ เขาจะตกแต่งแบบย้อนยุคนะครับ จะเป็นวินเทจย้อนยุคนะครับ ผนังหน้าต่างเขาจะตีให้โปร่งๆนะครับ ทะลุเลยนะครับ ไม่มีกระจกนะครับ ทำให้ดูสว่างๆนะครับ เขาจะทำเป็นประตูแบบนี้ครับ ประตูสมัยก่อนพับเปิดออกได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีเพียงมุ้งลวดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ด้านข้างเขาจะตกแต่งนะครับ ให้มีความรู้สึกเหมือน รีสอร์ทนะครับ มีต้นไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีโคมไฟนะครับ บริเวณด้านข้างของบ้านจะมีพื้นที่ให้ท่านสามารถนั่งเล่นได้นะครับ แล้วก็ มีพัดลมให้ด้วยนะครับ ตรงด้านข้างของบ้านก็ตีโปร่งเหมือนกันเห็นไหมครับ จะเป็นตีลักษณะแบบนี้นะครับ ประตูตรงพวกนั้นเปิดได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีมุ้งลวดเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านหน้าเป็นห้องเก็บของนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวบ้านนะครับ ภายในบ้านนะครับ จะทำแบบวินเทจย้อนยุคนะครับ ไฟจะเป็นไฟ warm ทั้งหมดเลยนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ บ้านหลังนี้จะดูแล้วจะให้ความรู้สึกโปร่งนะครับ เพราะว่ามันตีทะลุทั้งข้างด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเลยนะครับ ในส่วนมุมของห้องครัวนะครับ จะมีตู้เย็นเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับ แล้วก็ ด้านท้ายจะเป็นมุมของห้องครัวนะครับ จะมีอ่างซิงค์อ่างล้างหน้าที่วางจานเตาแก๊สแล้วก็เตาที่ดูดควันนะครับ ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของหลังคาเห็นไหมครับเขาจะตีฝ้านะครับ เป็นก๊าซ solid ให้แผ่นใสให้สว่างนะครับ มุมซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเขาจะ ตีผนังทะลุเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นหน้าต่างนะครับ เห็นไหมครับ ตีสว่างเลยนะครับ หน้าต่างนะครับ เป็นห้องสุขภัณฑ์นะครับ ส่วนด้านข้างก็คือห้องเก็บของของเมื่อกี้นี้นะครับ ลักษณะของห้องเก็บของจะเป็นแบบนี้นะครับ มีหลอดไฟนะครับ มีชั้นวางของให้พร้อมใช้เลย วางของได้เยอะมากเลยนะครับ ส่วนบันไดนะครับ บันไดก็จะทำรื้อแล้วก็ทำใหม่นะครับ เป็นบันไดแบบวินเทจย้อนยุคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะครับ ด้านบนนั้น เขาก็จะมีตัวที่กั้นด้วยนะครับ กันเด็กลงมานะครับ เมื่อขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ตรงด้านซ้ายมือจะเป็นห้องโถงนะครับ เพื่อให้ มีความรู้สึกมันโปร่งๆนะครับ เขาจะตีเป็นห้องโถงเอาไว้นะครับ สว่างนะครับ ส่วนด้านหน้าของบ้านจะเป็นห้องนอนหลักนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ลืมแจ้งนะครับ ด้านล่างนะครับ ชั้น2ตัวบ้านเนี่ยจะตกแต่งด้วยปูด้วยพื้นไม้มะค่าทั้งหมดไม้ปาเก้โอเคโทษทีครับ ไม้ปาเก้ทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านบนนะครับเพดานนะครับเขาจะทำเป็นฝ้าทีบาร์ฉาบเรียบทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นไฟก็จะเป็นไฟดาวไลท์นะครับ ห้องนอนที่1เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ไม้ปาเก้นะครับแล้วก็เป็นไฟดาวไลท์นะครับ ผ้าม่านทำให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับมีเตียงแล้วก็มี ฟูกพร้อมใช้นะครับแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้ท่าน1ตัวนะครับ แล้วก็ด้านหลังอีก1ตัวรวมเป็นเครื่องปรับอากาศ2ตัวนะครับแล้วก็มี ระเบียงนะครับสำหรับห้องนอนด้านหน้าด้วยนะครับ ด้านนอกนะครับก็จะเป็นระเบียงนะครับ ตกแต่งใหม่ให้นะครับ ร่มรื่นนะครับ แถวนี้จะเงียบนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ บ้านหลังนี้จะไม่ค่อยโดนแดดนะครับตอนนี้ครับบ่าย 3นะครับยังไม่มีแดดนะครับมันจะค่อยๆไปหลังอื่นนะครับเนี่ยครับมันก็จะเฉียวๆแค่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้จะเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ห้องนอนอีกห้องนะครับอนุญาต ห้องนอนอีกห้องก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ มีเตียงให้นะครับแล้วก็มีไฟดาวไลท์ให้นะครับมีเครื่องปรับอากาศให้นะครับ ทาสีให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของห้องน้ำชั้น2นะครับเขาจะทำตกแต่งโดยใช้กระเบื้องโมเสกนะครับ โคมไฟสมัยก่อนนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ทั้งหมดก็คือโดยรวมของบ้านหลังนี้นะครับก็ สามารถติดต่อถ้าชอบนะครับก็ติดต่อนะครับ มีความต้องการเช่าก็ติดต่อมานะครับวันนี้ก็แนะนำบ้านทาวน์เฮาส์นะครับเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ